ในภาษา JavaScript ครับเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแก้ไขข้อมูลภายใน Object ของเราได้นะครับ โดยใช้คำสั่งก็คือ Object Freeze นั่นเอง จากโค้ดตัวอย่างนะครับผมทำการสร้าง Object ที่ชื่อว่า Data ขึ้นมาครับ มีการเก็บ property 2 ตัวก็คือ username กับ password นะครับ username ก็คือ admin password เป็น secret นะครับ จากนั้นก็นำเอาข้อมูลใน object data มาใช้งานนะครับในการแสดงข้อมูลออกมาเนาะ ทีนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนข้อมูล username password ใหม่ครับ ก็คือ username เป็นก้องนะครับ password เป็น 1234 อะไรก็ว่าไปนะครับ ข้อมูลใน object data ก็จะถูกแก้ไขใช่ไหมครับ จากเดิมที่เป็น admin secret ก็จะเป็นก้อง 1234 นะครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแก้ไขข้อมูลภายใน Object ของเราได้นะครับ ก็คือข้อมูลใน Object Data เนี่ยจะสามารถอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็จะใช้คำสั่งก็คือ object freeze นะครับ แล้วก็โยน object data นะครับเข้าไปทำงาน เป็นการบอกว่าข้อมูลใน object data เนี่ยจะไม่สามารถถูกแก้ไขได้นะ ก็คือสามารถอ่านได้อย่างเดียว ถึงแม้จะมีความพยายามเปลี่ยน username เป็นก้อง เปลี่ยน password เป็น 1234 นะครับ ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้นั่นเอง